สวัสดีครับ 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 สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ทุกทุกท่านนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะ วันนี้จะพามาดูนะครับ เสมาชนะมารนะฮะวัยรุ่นพระใหม่นะครับช่วงนี้ก็ นานๆมาทีนะครับ นานๆมาทีก็ทำงานนะครับ มาดูเสมาชนะมารนะฮะนี่นะครับ เสมาชนะมารปี 60 นะครับ เป็นหลวงปู่แสนนะฮะ วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษจ้า เสมาชนะมารนี่นะครับ เพิ่งแกะซีลไปเมื่อกี้เองนะฮะ ไม่ได้แกะให้ดูนะครับ มาลุ้นกันข้างในจะเป็นอะไร หน้าตาเป็นยังไง โอ้โหสวยนะพี่นะ รายการสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับ จมูกเรียบร้อยเลย <coughs> นี่นะครับ 259 นะครับ สวยจริงพี่ สวยจริง 249 เอ้ย ไม่ใช่ 247 จ้า 247 247 สวยๆเลยนะเนี่ยนะ ให้ดูนะครับ ส่องไม่เห็นอะไรเลย กล้องผมราคาถูกนะครับ นี่นะฮะ ใบหน้าหลวงปู่นะครับ ชัดๆนะฮะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะฮะ รายการนี้บอกเลยว่า ที่สุดของที่สุดอีกหนึ่งรายการนะฮะชอบก็จัดประหยัดทำไมพี่เอ้ย นี่ไง นี่ไง สวยงามพระราม 7พระราม 8 ดูนะครับ เป็นเสมาชนะมารนะครับ ปี 2560 นะครับ 247 หวยงวดนี้ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะฮะ นี่นะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไมพี่เอ้ย นี่นะฮะ รายการคร่าวๆดูนะครับ ไม่อยากจะแกะออกมานะฮะ ดูขอบนะครับ ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนครับ ภาพเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน นี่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 กล่องเดิมๆนะเสมาชนะมารนะครับ ปี 60 นะพี่นะ ปี 60 วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะโอ้โหฝากติดตามช่องด้วยนะพี่นะช่วงนี้คนติดตามก็จะถึง 100 คนแล้วนี่ช่องเล็กๆนะครับ ไม่มีผู้ติดตามเยอะแยะ แต่ก็